ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับขอนแก่นเนี่ยยังคงเป็นเมืองที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับและที่สำคัญครับเมืองนี้กำลังจะกลายเป็นเมืองแห่งโอกาสที่นักลงทุนจะต้องจับตามองเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้นะครับว่าขอนแก่นเนี่ยเป็นหัวใจของภาคอีสานครับแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นครับก็คือเมืองนี้เนี่ยกำลังจะถูกพลิกโฉมด้วยยุทธศาสตร์ระดับประเทศให้กลายเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์และการศึกษาครับซึ่งแน่นอนถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะดึงดูดทั้งแรงงานและก็บุคลากรคุณภาพทั่วประเทศให้มารวมตัวกันอยู่ในขอนแก่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและนอกจากนั้นตอนนี้นะครับขอนแก่นเนี่ยกำลังจะมีเมกะโปรเจกต์อย่างรถไฟฟ้ารางเบาที่กำลังจะเสร็จและเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็ยิ่งทำให้มูลค่าอสังหาริมทรัพย์ในขอนแก่นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมขอนแก่นถึงเป็นเมืองที่น่าลงทุนคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดขอนแก่นสักห้องนึงเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ เวลาเราพูดถึงการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดยส่วนมากเราก็จะนึกถึงทำเลอย่างกรุงเทพหรือว่าเมืองท่องเที่ยวสำคัญๆอย่างพัทยาหรือว่าภูเก็ตใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนปล่อยเช่านะเราไม่จำเป็นต้องลงทุนในกรุงเทพอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าโจทย์สำคัญของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าเนี่ยก็คือการเลือกทำเลที่มีความต้องการเช่าอยู่ตลอดเวลาครับและคำถามคือไอ้ความต้องการเช่าเนี่ยมันมาจากไหนล่ะทำเลนั้นนะครับจะต้องรายล้อมไปด้วยแหล่งงานมีคนเข้ามาทำงานมีการจ้างงานกันอย่างคึกคักครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเงินที่เราลงทุนไปเนี่ยต้องคุ้มค่ากับผลตอบแทนที่เราได้รับกลับมาด้วยนะครับผมนึงบอกไงครับว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนในกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆอย่างเดียวก็ได้ครับเพราะว่าทำเลพวกนั้นครับคนแน่นก็จริงครับมีศักยภาพในการเติบโตก็จริงแต่มันก็ต้องแลกมากับราคาและก็เงินลงทุนที่สูงตามไปด้วยครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยขอนแก่นเป็นหัวเมืองของภาคอีสานที่ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและวันนี้ครับเป็นก้าวสำคัญของขอนแก่นสู่การเป็น Smart City ครับไม่ว่าจะเป็น Medical Hub หรือว่า Education Hub นะครับณปัจจุบันนี้นะครับขอนแก่นเนี่ยมีทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลราชพฤกษ์แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนะครับอย่างตอนนี้นะครับทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยเขากำลังจะมีเมกะโปรเจกต์ใหม่ในการขยายโรงพยาบาลด้วยงบกว่า 4,000 ล้านบาทเลยนะครับซึ่งเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยในเมืองขอนแก่นนะครับเป็นเมืองที่มีบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการศึกษาทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็นักศึกษาเนี่ยอยู่กันเยอะมากๆซึ่งพอมีคนเข้ามามีงานให้ทำพวกเขาเหล่านั้นย่อมต้องการที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับนี่แหละครับจะเป็นกลุ่มลูกค้าของเราถ้าเรามาลงทุนคอนโดปล่อยเช่าที่ขอนแก่นนี้นะครับและผมต้องบอกว่ากลุ่มอาจารย์หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเป็นลูกค้าเกรด A ทั้งนั้นนะครับจากประสบการณ์นะครับที่เขามีกำลังในการจ่ายส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาครับจ่ายตรงเวลาตลอดคอนเซปต์ครับมันจะต่างจากการลงทุนในเมืองท่องเที่ยวเนาะที่รายได้ที่เราได้รับกลับมาเนี่ยอาจจะมาเป็น seasonal บางเดือน high season คนเยอะรายได้เต็มครับ แต่บางเดือนที่เป็น low season เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีรายได้เข้ามานะครับ แต่กลุ่มนี้เนี่ยรายได้สม่ำเสมอต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับสำหรับเรื่องการเดินทางและการขนส่งสาธารณะเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกทำเลลงทุนอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะครับข่าวดีก็คือวันนี้ครับขอนแก่นกำลังจะมีเมกะโปรเจกต์ใหม่นะครับนั่นก็คือรถไฟฟ้ารางเบา ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่เขามีการทดสอบวิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับโดยกำหนดการครับเขาจะเปิดให้ใช้บริการกันในปี 2571 นี้แล้วนะครับ พอการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะสะดวกขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นปัจจัยเร่งครับที่ทำให้มูลค่าอสังหาโดยรอบเนี่ยค่อยๆ ปรับตัวขึ้น ผมคิดว่าอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพตามนะครับ ดังนั้นเอาแค่ 2 เรื่องที่ผมพูดมานี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าทำไมขอนแก่นถึงเป็นเมืองที่น่าลงทุนครับ แต่การที่เราจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าอย่างคอนโดให้เช่าสักห้องหนึ่งอะครับนอกจากเราจะเลือกเมืองที่จะลงทุนถูกต้องแล้วนะทำเลที่ตั้งของโครงการที่เราจะไปลงทุนเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับทำเลเนี่ยต้องไม่ไกลจากแหล่งงานมากจนเกินไปนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกครับและที่สำคัญครับมันจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบๆเลยครับอย่างตอนนี้ครับผมอยู่ที่โครงการ Ocean Oasis ขอนแก่นนะครับคอนโดโครงการใหม่แบบ Low Rise สูง 8 ชั้นจาก Ocean Property ครับซึ่งเขามีประสบการณ์ในวงการอสังหาริมทรัพย์มามากกว่า 35 ปีเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าทำเลของโครงการนี้เนี่ยดีมากๆนะครับเพราะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลราชพฤกษ์เพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นครับและยังอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้น ระยะนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ใกล้นะครับ แต่เป็นระยะที่สามารถเดินไปกลับได้แบบสบายๆเลยครับ โครงการ Ocean Oasis นะครับเป็นโครงการที่ออกแบบมาภายใต้คอนเซปต์ Urban Oasis นะครับหรือให้ความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่ Oasis ใจกลางเมืองครับให้ความสงบร่มรื่น โดยโครงการนะครับจะมีการแบ่งสัดส่วนระหว่างพื้นที่พักอาศัย และพื้นที่สีเขียวให้กับลูกบ้านอย่างลงตัวนะครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนให้กับลูกบ้านทุกคนครับ การออกแบบโครงการนะครับเขาจะใช้ดีไซน์การออกแบบที่ทันสมัย และมีการประยุกต์กับลายเส้นของงานหัตถกรรมท้องถิ่นเข้าไปครับทำให้ตัวโครงการเนี่ยมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์และก็unique ไม่เหมือนใครเลยครับสำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะครับต้องบอกว่าโครงการเนี่ยเขาคิดมาอย่างดีให้กับลูกบ้านแล้วนะครับโดยเขาจะให้เป็นอาคารส่วนกลาง 2 ชั้น แยกออกมาจากอาคารพักอาศัยเลยนะครับเวลาลูกบ้านมาใช้บริการเนี่ยจะได้ความเป็นส่วนตัวที่สูงขึ้นด้วยนะครับเขาจะมีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับไซส์ half โอลิมปิกขนาด 25 เมตรนะครับพร้อมสระเด็กแล้วก็มีจากุชี่ให้ด้วยครับพร้อมกับมี co-working space แล้วก็ lobby lounge นะครับสำหรับนั่งทำงานพักผ่อนนะครับหรือว่าจะรับแขกก็ได้เช่นกันครับมีห้องฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ครบครัน แล้วก็มีห้อง steam ให้ด้วยนะครับและบนชั้นดาดฟ้านะครับก็จะมี Sky Facility นะครับที่จะมี Sky Bridge เชื่อมต่อกันระหว่าง 2 อาคารครับและด้านบนนะครับก็จะมีลู่สำหรับเดินเล่นหรือว่าจ็อกกิ้งเบาๆ แล้วก็มียิมกลางแจ้งให้เราสามารถออกกำลังกายพร้อมชมวิวเมืองไปด้วยก็ได้ครับสำหรับ type ห้องในโครงการนะครับเขาจะมีให้เราเลือกถึง 5 type ด้วยกันนะครับตั้งแต่ type เริ่มต้น type Studio นะครับขนาด 23 ตารางเมตร ไปจนถึงห้อง type ใหญ่แบบ 2 bedroom 45 ตารางเมตรก็มีให้เราเลือกนะครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และทุก budget ของเราเลยครับ โดยตอนนี้นะครับทางโครงการเนี่ยเขามีห้องตัวอย่างให้เราเลือกดูถึง 3 type ด้วยกันเลยนะครับ เริ่มจากห้องแรกครับห้องสตูดิโอขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับนักศึกษา เอาจริงๆอะครับห้องนี้เขาก็จัด layout มาเหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆนะครับ มีทั้งโซน living ตรงทางเข้าครับ เชื่อมต่อไปยังส่วนเตียง มีพื้นที่พอจะทำตู้เสื้อผ้า built-in ได้ครับ และเขามีส่วนแยกที่เป็นครัวให้กับเราด้วยนะครับ ห้อง type ต่อมาครับเป็นห้อง type C one bedroom ขนาด 30 ตารางเมตรนะครับ ห้องไซส์นี้เนี่ยจะให้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นครับ แต่ความแตกต่างที่สำคัญก็คือห้องนี้เนี่ยจะมีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานกันอย่างชัดเจนครับ โซน living แล้วก็โซนครัวที่กั้นกันด้วยประตูบานเลื่อนครับ อันนี้ผมว่ามันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบทำครัวเนอะพวกกลิ่นอาหารเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามารบกวนห้องนอนเราครับ แล้วก็ห้อง Type D one bedroom plus ขนาด 35 ตารางเมตรนะครับ ห้อง Type นี้แน่นอนครับว่าความพิเศษคือห้อง plus หรือว่าห้องอเนกประสงค์ที่เขามีเพิ่มมาให้ครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะปรับเป็นห้องทำงานส่วนตัว เป็นสตูดิโอเล็กๆของเรา หรือว่าห้องอ่านหนังสือก็ได้นะครับ อันนี้เราปรับได้ตามใจเราเลยครับ ซึ่งห้อง Type นี้นะครับเขาจะแบ่งพื้นที่ครัวมาให้อยู่โซนเดียวกับโซน living นะครับ ส่วนห้องนอนเนี่ยก็จะแยกออกมาอีกทีครับ โดยในห้องนอนนะครับก็จะมีพื้นที่เพียงพอที่จะทำตู้เสื้อผ้า built-in ใหญ่ๆ เหมือนในห้องตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับเวลาเราจะเลือกคอนโดปล่อยเช่าสักห้องนึงเนี่ยเรื่องผลตอบแทนที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยมันก็ต้องคุ้มค่าใช่ไหมครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองพาทุกคนไปคำนวณผลตอบแทนให้ดูกันเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าเราลงทุนแล้วเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่บ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาที่ผมจะใช้คำนวณต่อจากนี้เนี่ยผมอ้างอิงจากราคาค่าเช่าของโครงการคอนโดโอเชียน1และ 2 ที่เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีคนเข้าอยู่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นราคาที่ใช้เป็นราคาจริงในตลาดณปัจจุบันนี้นะครับโอเค เริ่มตั้งแต่ห้องสตูดิโอนะครับขนาด 23.5 ตารางเมตร อย่างห้อง Type A นะครับ rate ราคาค่าเช่าเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนครับในขณะที่ราคาห้อง Type A นี้นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1.59 ล้านบาทครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองคำนวณผลตอบแทนออกมาครับจะอยู่ที่ 6.04 ถึง 7.55%ต่อปีนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าลูกค้าหลักๆของห้องกลุ่มนี้นะครับจะเป็นลูกค้าที่เป็นนักศึกษาหรือคนที่อยู่คนเดียวแบบนี้ครับต้องการพื้นที่ไม่มาก อันนี้จะตอบโจทย์ครับส่วนห้อง Type 1 Bedroom ขนาด 30 ตารางเมตร อย่างห้อง Type C เนี่ยนะครับกลุ่มลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วครับอาจจะเป็นกลุ่มที่อยู่กันเป็นคู่ๆเนาะคนทำงานที่อยู่กัน 2 คนต้องการพื้นที่มากขึ้น ห้องนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะได้ค่าเช่าที่มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับห้อง Type นี้นะครับราคาปล่อยเช่าอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือนครับโดยห้องนี้นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2.14 ล้านบาทครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราคำนวณผลตอบแทนของห้องนี้ออกมาแล้วครับผลตอบแทนจะอยู่ที่ 5.61 ถึง 6.73%ต่อปีครับและถ้าใครอยากจะลงทุนห้องที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องลงทุนเป็นห้อง Type 2 Bedroom ขนาด 45 ตารางเมตรครับซึ่งราคาค่าเช่าเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 บาทต่อเดือนครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราคิดเป็นผลตอบแทนออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 5.74 ถึง 6.89% ต่อปีครับ เห็นไหมครับว่าห้องแต่ละแบบเนี่ยก็จะตอบโจทย์กับลูกค้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราอยากได้ลูกค้ากลุ่มไหน และเราอยากได้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่ แต่ผมย้ำอีกทีนะครับว่าตัวเลขทั้งหมดที่เราเอามาคำนวณกันในคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขค่าเช่าจริง ที่มีการปล่อยเช่ากันอยู่แล้วของโครงการโอเชียน1และ2นะครับไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราดูแค่เรื่องผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนที่ได้เนี่ยแทบไม่ต่างจากการไปลงทุนในกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนคอนโดปล่อยเช่าสักห้องนึงอ่ะผมยังยืนยันนะครับว่าการเลือกทำเลที่ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับที่มันจะเป็นตัวตัดสินเลยฮะว่าการลงทุนของเราเนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีหรือว่าไม่ดีครับและยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้กลุ่มลูกค้าเกรด A อย่างพวกกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าบุคลากรทางการศึกษาด้วยแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเป็นการลงทุนที่ดียิ่งขึ้นไปอีกเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนคอนโดปล่อยเช่าในทำเลศักยภาพอย่างตัวเมืองขอนแก่นที่ทั้งเดินทางสะดวกใกล้แหล่งงาน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบๆแบบนี้เนี่ยโครงการ Ocean Oasis ขอนแก่นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับเขามีโปรพิเศษสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในห้อง Type A หรือว่า Type Studio ขนาด 23 ตารางเมตรนะครับ โดยทางโครงการครับเขาจะให้ผลตอบแทนถึง 7.55%ต่อปี นานต่อเนื่อง 1 ปีนะครับ หรือเทียบเท่ากับรายได้จากค่าเช่า 10,000 บาท ตลอด 12 เดือนเลยนะครับ ก็คือซื้อมาแล้วเนี่ยเราสามารถรับผลตอบแทนได้เลย ไม่ต้องไปหาผู้เช่า ไม่ต้องไปหาลูกค้าให้ยุ่งวุ่นวายเลยครับ และคุ้มค่าต่อที่ 2 ครับ นอกจากจะได้ผลตอบแทนสูงสุด 7.55%ต่อปีแล้วครับ เรายังได้ฟรี Instant Living Package ชุดแต่งห้องพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์รวม 17 รายการครับ ก็คือซื้อมาแล้วเนี่ยสามารถปล่อยเช่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาแต่งห้องให้ยุ่งวุ่นวายเลยครับ ถ้าสนใจโครงการ Ocean Oasis ขอนแก่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้โทรนัดหมายเข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ หรือเข้ามาชมห้องตัวอย่างที่หน้าโครงการก่อนก็ได้ หรือนะครับเราอยากจะดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยครับ เดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ แอบกระซิบไว้นิดนึงนะครับว่าจริงๆ โปรดีๆเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะครับ แต่อันนี้ต้องไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายฝากไว้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนอย่างพวกเราต้องศึกษาความเสี่ยงและทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ